จริงๆการรวมวงนี้ก็จะเหมือนแบบรวมทีมเวนเจอร์หนึ่งครับด้วยความที่ตอนนั้นปีหนึ่งแบบว่าเพิ่งเข้ามหาลัยมาแล้วก็เราเห็นงานในมหาลัยมันมีงานเล่นดนตรีเยอะเราก็เลยอยากเล่นบ้างเราก็แบบเรารู้ว่าเราตีกลองได้เออเราแบบว่าเราก็เลยแบบลองหาเพื่อนในรุ่นเดียวกัน
คือก็เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยากมาเล่นดนตรีกับเพื่อน เราอยากทำดนตรีให้คนฟังสนุกเราเองก็ต้องสนุกก่อน ตอนนี้คุณอยู่กับวง
Vitamin D from the Sun
จะฝันไปว่าเธอมีใจ และเธอรักฉันเกินใคร แล้วจะไม่มี
สวัสดีครับ ผมเทพครับร้องนำไม่ได้อวดอ้างอะไรนะคือเทพร้องนำ
โอเคครับผม
ครับ สวัสดีครับผมพีมือทำเป็ดครับ
ผมโฟกเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับผมต้นมือกลองครับ
สวัสดีครับผมกีตาร์เล่นซังครับ
กีตาร์เล่น
ซังเล่นกีตาร์ครับ
โอเคครับและคนสุดท้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อก้องนะครับ เล่นเบสครับ
สวัสดีครับ ชื่ออดิฟนะครับ
รู้จักกันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วเอาละครับสมาชิกในวงทั้งหกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วงงไหมครับว่าผมเป็นใคร
โอ้ยสนิทกัน
สนิท สนิทกันเลยทำไมครับทำไม
สนิทกันเลยฮะก็เจออยู่ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเคครับผมก็วันนี้มาพูดคุยกับพี่ๆวง Vitamin D From The Sun นะครับ ก่อนอื่นเลยครับผมอยากรู้ว่าพี่ๆเนี่ยมารวมตัวได้ยังไงแบบใครไปเชิญใครมาใครรู้จักกันมาก่อนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ก็จริงๆการรวมวงนี้ก็จะเหมือนแบบรวมทีมเวนเจอร์หนึ่งครับแบบว่าผมจะเป็นนิกฟิวรี่ด้วยความที่ตอนนั้นปีหนึ่งแบบว่าเพิ่งเข้ามหาลัยมาแล้วก็เราเห็นงานในมหาลัยมันมีงานเรื่องดนตรีเยอะเราก็เลยอยากเล่นบ้างแต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้จักใครเลยเราก็แบบเรารู้ว่าเราตีกลองได้เออเราแบบว่าเราก็เลยแบบลองหาเพื่อนในรุ่นเดียวกันว่าแบบมีใครบ้างที่สามารถเล่นดนตรีได้ครับแบบไปเจอคุณเทพที่กำลังแบบร้องเพลงจีบสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหรอ
ไปเจอคุณพีที่กำลังเป่าทรัมเป็ตอยู่อย่างนี้เออก็รู้จักแบบอ่ารู้คนนี้เล่นเบสได้คนนี้เล่นกีตาร์ได้ก็แบบลองชักชวนมาชวนเล่นด้วยกันเนี่ยครับแล้วก็แบบลองฟอร์มฟอร์มเล่นเล่นกันดูเล่น cover อะไรไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วแล้วตะเวนเล่นงานดนตรีในมหาลัยไงก่อนนะครับ
ก็พบเจอกันในมหาวิทยาลัยก่อน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปีหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เราเป็นเรียนคณะเดียวกันแล้วก็ชั้นปีเดียวกันหมดเลย
จนเกิดมาเป็นวงตอนนี้เลยอ่าโอเคครับผม
ใช่
อ่าโอเคครับทีนี้อยากรู้ว่าแนวเพลงหรือว่าทิศทางดนตรีของพี่ๆเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเผื่อเพื่อนๆที่แบบยังไม่เคยฟังมาก่อนจะได้ไปตามฟังกันเลยครับ
ก็คือถ้าใครได้ดูผลงานเก่าๆของเราเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี แดดดีฝากไปฟังด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยดนตรีจะมีความเป็นแบบเขาเรียกว่า surf house เนาะก็คือมีความ house แต่ว่าผสมความเป็นแบบ surf surf ทะเลทะเลลงไปเงี้ยครับก็จะเป็นกลิ่นกลิ่นอายนั้น แต่พอมา ซิงเกิลล่าสุดเนี่ยก็เริ่มใส่ความ pop soul มากมากขึ้นอะไรเงี้ยครับจากแนวที่พวกเราฟังกันด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำเพลงที่มันให้มันมีแบบกลิ่นอายของ เจ็ดสิบ ได้บรรยากาศได้วายนั้นอะไรเงี้ยครับนี่น่าจะเป็นพัฒนาการของวงในตอนนี้นะครับจากจากแนวเพลงเดิมอะไรเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าแบบเพลงของวงนี่มีความส่วนใหญ่มีความสนุกสนุกเยอะหลายเพลงเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
แบบว่าโยกตามได้อะไรอย่างงี้
จริงๆผมว่าที่เพลงมันดูสนุกอาจจะเป็นเพราะว่า character วงของเขาก็ดูสนุกนะ
มีส่วน
คือก็เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยากมาเล่นดนตรีกับเพื่อน เราอยากทำดนตรีให้คนฟังสนุกเราเองก็ต้องสนุกก่อน
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมครับโอเคครับผม
ก็ในตอนนั้นนะครับคือทาง GMMGrammy ครับเขามีการเปิดออดิชั่นครั้งใหญ่เลยของทุกค่ายครับ ซึ่งก็เราก็ได้ส่งเหมือนเป็น demo เข้าไปนะครับประมาณตอนนั้นเหมือนจะมีวงประมาณถ้ารวมทั้งหมดนะครับทั้งงานก็ สองพันห้าร้อย กว่าวง เป็นทางของดนตรีประมาณพันกว่าวงอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นนะครับเราก็ได้เป็นอ่าสามสิบ วงที่ได้เข้าไปออดิชั่นเล่นสดที่ GMM Live House นะครับผมซึ่งพอเราเล่นเหมือนเราก็ไปเตะตาทางค่าย SanamluangMusic นะครับก็
โป๊กเลย
โป๊กเลย
ว่าเข้าตากรรมการ
เข้าตากรรมการ
บวมเลย
และทีนี้อยากรู้ว่าแบบการทำงานตอนที่ยังไม่มีค่ายกับตอนที่เข้ามาอยู่ในค่ายแล้วแบบมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ ก็แตกต่างครับผมแต่ก่อนเราเรามีความลองผิดลองถูกเนาะ home studio ในช่วงแบบ สองสามเพลงแรกเงี้ยแล้วก็ไปทำบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยยืมอุปกรณ์เพื่อนแบบรวมๆกันมาทำแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ค่าย SanamluangMusic อ่ะมันก็ มันก็มีระบบงานหรือว่ามันก็จะมีเรื่องของการที่เราก็ต้องร่วมงานกับ คนอื่นด้วย นอกจากที่เราเคยฟังฟังเพลงของเรากันเองชอบไม่ชอบ แต่ว่าทีเนี้ยมันมีหูของคนอื่นอะมาช่วยฟังด้วยว่าสิ่งที่เราทำอะมัน work หรือยังหรือว่าเราควรจะปรับตรงไหน แล้วก็กระบวนการกว่าจะถึงห้องอัดเนี่ยรวมไปถึงกระบวนการอัดอะมันก็มีกระบวนการที่ละเอียดขึ้น มี production ของการอัดที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากขึ้นเหมือนกัน ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ที่จริงอะช่วงแรกๆมันก็เป็นเป็นแบบเฮ้ยก็กดดันเหมือนกันนะ จากที่เราเคยแบบเหมือน production มันเล็กๆอะแต่ว่าพอพอมันได้ลองใช้ได้ลองอะไรมันก็เริ่มมันก็เริ่มคล่องขึ้นนะครับผมแล้วก็มันก็เริ่มสะสมความมั่นใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม
จะฝันไปว่าเธอมีใจ
ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลง เพลงรักเลยดีกว่าเป็นเพลงรักเพลงแรกของวงเลยครับผลงาน เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยวงเนี่ยก็จะทำเป็นแนวที่พูดถึงเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่คุณก้องเขาได้แต่งไว้เมื่อหลายปีแล้วนะครับพูดถึงความรักที่มันมีความไม่สมหวังในนั้นน่ะ แล้วเขาใส่ความหวังไปในความฝัน นะครับบางทีความฝันเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับการจินตนาการอยู่แล้วนะครับก็เลยใส่เรื่องความรักเข้าไปนะครับ
โหจริงผมฟังแล้วผมขนลุกนะ
นะครับ
รู้สึกได้เลยนะว่า
ปิดแอร์ก่อนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม
เออจำไว้
ชอบมุกเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวเรา ตกใจ มันก็คือแต่งมาจากเรื่องราวจริงๆแหละว่าที่เราไปพบเจอมาแล้วก็เอามาแต่ง
ผมว่ามันเป็นแบบ บทสรุปความรักของหลายๆคนที่แบบ ส่วนใหญ่มันก็มักจะผิดหวังมากกว่าสมหวังอะฮะบางครั้งเราก็คงต้องมีแบบว่า หลงรักในสิ่งที่มันเกินตัวกันบ้างในชีวิตครั้งชีวิตหนึ่งนะฮะก็เลยแบบว่าเก็บ moment นั้นมาแต่งเป็นเพลงว่าแบบเออคนคนนี้เราคงทำได้แค่ฝันไปแหละ แต่แบบว่าถามว่าเราตัดใจไหมก็ไม่ก็ลุยต่อถึงแม้ว่าความสำเร็จเปอร์เซ็นต์มันจะมีนิดเดียวอะแต่ก็ยังจะลุยต่ออะไรเงี้ย
โอเคครับ
ใช่
ได้แค่ฝันก็ยังดี
ดูเป็นแบบว่า loser ที่ใจสู้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอหลังกล้องขอเนอะที่ซับน้ำตาหน่อยนะครับ
ฝากเพื่อนๆไปให้กำลังใจกล้อง
โรแมนติกสุดๆโรแมนติกสุด
อืม
เอา
เอา
เขาเรียกว่ามันเราเก็บทุกทุกบทบาทเอ้ยทุกบทสรุปที่มันผิดหวังอะมันรวมไว้หมดเลยในเพลงนี้เออ
อ่ะโอเคครับเมื่อกี้เป็น
ๆเพลงฝันไป
ในเรื่องของเพลงฝันไปทีนี้เนี่ยผมเห็นเครดิตมานะครับว่ามีการร่วมงานกับพี่ตุลนะครับเป็นคุณป้าด้วยแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์ที่เป็นแบบจากชาวสวีเดนเลยอยากให้พูดถึงตรงนี้หน่อยครับว่าเป็นการทำงานยังไงบ้างครับ
โอเค
ถ้ากับพี่ตุลแน่นอนเราร่วมงานมาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับคือ อี พี แดดดีก็เรารู้สึกว่าเราก็โอเคที่จะทำงานกับพี่ตุลเสมอๆเราก็ยังคง keep ขั้นตอนการทำงานแบบเดิมมาแหละเราก็ทำ demo กันให้เสร็จแล้วส่งให้พี่ตุลพี่ตุลฟังแล้วก็เขาก็ชอบกับเราแล้วเขาก็เสนอว่าอยากจะทำเพลงนี้แหละให้เป็นเพลงแบบของวงไปเลย ก็เหมือนกับว่าณตอนนั้นก็มีจังหวะที่แบบว่ากลุ่มโปรดิวเซอร์จากต่างประเทศมามามาร่วมแจมกับแกรมมี่ด้วยซึ่งแบบจังหวะมันดีเลยเขาก็เลยแบบว่างั้นก็เอาวงนี้ไปทำงานกับ กลุ่มโปรดิวเซอร์กลุ่มนี้เลยสิที่เขามาจากสวีเดนซึ่งพี่ตุลก็มี reference ว่าอยากได้ sound string ซึ่งตอนแรกจะไม่มี sound string ที่แบบว่าบรรเลงอยู่ในท่อนฮุกเลยซึ่งพี่ตุลว่าเพลงนี้มันจากเจ็ดศูนย์มันต้องมีเพลงเจ็ดศูนย์มันต้องมีเครื่องสาย ก็เลยให้เขาแบบช่วยให้ชาวสวีเดนช่วยฟังตาม ref แล้วก็ลองเขียนมาแล้วซึ่งมันออกมาก็แบบว่าครั้งแรกที่ฟังก็คือแบบชอบเลยอยากซึ่งแบบมันควรมีจริงๆฟังแล้วมันสวยงามแล้วมันโรแมนติกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงครับแบบว่า happy ไหมครับพี่ตุลดุไหมครับ
ค่อนข้างกดดันครับทำงานอย่างนี้
พี่ตุล พี่ตุลไม่ดุเลยฮะ
อ่า
พี่ตุลไม่ดุเลยครับ
พี่ตุลค่อนข้างใจเย็นที่สุดแล้วแต่พี่ตุลจะมีความเป็นระบบระเบียบของเขาด้วยความแบบว่าทุกอย่างเขาจะค่อนข้างจัดแจงแบบว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยทำให้เราสับสนนะฮะเลยรู้สึกว่านี่คือข้อดีเลยเพราะว่าบางทีเราทำงานกันเองเราเราไม่ได้จัดการได้แบบเป็นรูปเป็นร่างแบบพี่ตุลนี้ก็เหมือนพี่ตุลมาช่วยจัดแจงว่าส่วนเนี้ยควรทำตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยครับใช่
อืม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆไปตามฟังกันได้นะครับก็แบบเป็นการตั้งใจทำในส่วนหลายๆฝ่ายกันเลยนะครับ
ใช่
เพลงฝันไปจาก
ครับ
Vitamin D From The Sun ครับผม
ครับผม
ไป search กันได้เลยครับผมตอนนี้เลย
ให้เริ่มจากนักร้องนำก่อนเลย
เป็นเป็นเส้นเสียงที่ได้มาจากปากน้ำโพเลย
อ๋อ story ยาวนาน
ใช่ใช่หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้
ไม่มีประกันด้วย
เอาพังแล้วพังเลยนะ
ต้องต้องถนอมไปดี
โอเคครับ
ก็แล้วแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยก็มีอยู่เป็น Samsung Samsung
โอ้โหผมงงเลยที
เป็นเป็นไมค์ Samson ที่ไว้เออไว้ทำพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้อันนี้ที่ที่มีอยู่นะครับ
อันนี้เอาไว้ใช้อัดร้องหรือว่าเอาไปเล่นสดด้วย
ไว้ไว้อัดคนอื่น
ผมกลัวแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็อัดอัดร้องอัด demo อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาคนต่อไปเลยครับ
ผมใช่ไหม
คุณก้องครับ
ก็ก็มีเบสนะครับที่ใช้บ่อยๆก็คือ Fender Precision Bass ของรุ่น American Professional หนึ่งนะกับ Effect ก็เป็น Preamp ของ Ampeg นะครับชื่อรุ่น เอส จี ที ดี ไอ นะครับก็ยังไม่เคยลองกับสนามจริงนะแต่ก็ประทับใจในเสียงก็คือก็เลยซื้อมานะครับซึ่ง Musicarms ก็มีใช่ไหม American Professional
มีทุกอย่าง
โอ้โห
แต่จากปากน้ำโพไม่มี
อะไรนะครับ
จากจากปากน้ำโพไม่มี
เส้นเสียงนั้นมันยากหาไม่ได้ครับต่อไปเป็นคุณสั่งครับ
อ่าครับก็จะมีไฟฟ้าตัวหนึ่งโป่งตัวหนึ่งซึ่งไฟฟ้าเนี่ยตัวหลักที่ใช้ก็จะเป็น John Page ครับ Classic Ashburn อ่าแล้วก็โป่งก็จะเป็น Saga อ่าครับแล้วก็ส่วนเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็ตอนนี้ที่ใช้อยู่หลักๆ ก็ได้เป็น Hotone ครับ Apollo ทู ที่ใช้หลักๆนะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างครบครับตัวนี้
เป็น multi-effect ที่ยอดฮิตเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ครับกระทัดรัดด้วยดีครับผม Music Arms มีไหมครับ
มีทุกอย่าง
ผมชอบผมชอบ
ต่อไปไปถึงคุณต้นหน่อยครับ
ผมผมมือกลองนะครับก็ส่วนใหญ่จะตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเป็นเป็นกิจลักษณะเพราะว่าแบบจะใช้แบบของกลางส่วนใหญ่แต่ว่า
กองกลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่สน
ของกองกลาง
ของกองกลาง
เป็นเป็นของงานเป็นของงาน
แต่ที่ใช้บ่อยจะเป็นตัว ดี ดับเบิลยู Maple Classic ครับตัวตัวคลาสสิกเลยตัวนั้นใช่แล้วก็
แล้วมีพวกแล้วเวลาซ้อมซ้อมที่บ้านมีกลองไฟฟ้าอะไรครับ
มีมีแผ่นไฟฟ้าครับ
อ๋อแต่ถ้าไม่มีที่ Music Arms
ตอนนี้ตอนนี้ใช้ ดี ดับเบิลยู ตัวแล้วเดี๋ยวสักพักน่าจะอยากใช้กูสตาร์แล้ว
โอเคโอเคขอบคุณครับเจี๊ยบเจี๊ยบเออต่อไปคุณโป๊คครับ
ครับผมโฟกก็กีตาร์ตอนนี้ก็ใช้เป็น Fender เอ่อ Stratocaster ครับผมรุ่น American Professional สอง แล้วก็เอฟเฟกก็ตอนนี้ก็ใช้เป็น Line ซิก เอช เอ็กซ์ Storm ครับผม
ยอดฮิตอีกตัว
ยอดฮิตอีกตัวหนึ่ง Music Arm
มีทุกอย่าง
ยังไม่ทันถามจบ
มาถึงที่คนสุดท้ายครับคุณพีครับ
ครับผมก็ทรัมเป็ตก็จะใช้เป็นยี่ห้อ Bach Stradivarius อาร์ สามสิบเจ็ด ครับผม
โอเคครับ
ครับส่วนเอฟเฟกที่ใช้หลักๆ ตอนนี้ก็จะใช้ Boss วี อี ยี่สิบ ครับผม เพราะว่าตัวนี้จะใช้ทั้ง Delay Reverb แล้วก็พวก Harmony นะครับสร้างขั้นคู่ของเสียง
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น multi-effect ที่ใช้กับร้อง
ใช่ครับ เอามาประยุกต์ใช้กับทรัมเป็ต
โอเค
คำถามนะครับสำหรับของวงก็มีประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกมคำถามที่ถามไวตอบไวภายใน สาม วินาทีนะครับผมคำถามที่ หนึ่ง เลยนะครับผมถามไวตอบไวเลยนะโอเค
ครับ เฮ้ยยัง
ถ้าให้วง Vitamin D From The Sun ทำแนวเพลงอื่น จะทำแนวเพลงอะไรครับ สาม สอง หนึ่งครับ
อะไรอะไรเคเคนะเมื่อกี้ได้ยินอะไรเคเคนะ
อ่ะอันนี้คุณโฟกนะผมได้ยินคุณโฟกบอกเคคืออะไรครับตะกี้
เรเก้
เรเก้
อ๋อเรเก้เรเก้
เรเก้ครับผม
ผมว่าคุณโฟกนี่น่าจะต้องแบบมีความชอบอะไรที่เป็นส่วนตัวเกี่ยวกับเรเก้เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงเรียกเป็นแนวนี้
ก็ชอบชอบดนตรีเรเก้แล้วครับตั้งแต่ตั้งแต่บ๊อบมาเล่เลยเนาะ
แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ชิลๆชิลๆชอบชอบบรรยากาศความเป็นริมทะเลความออร์แกนิกบางอย่างของเรเก้ครับผมแล้วก็ชอบหลาย ๆ เพลงของพี่ๆทีโบนด้วยครับ
อ่า
ตะกี้อยู่ข้างๆผม อยากทำเพลงฮิปฮอป
ครับผม
ทำไมอยากทำฮิปฮอปอ่ะ
ผมรู้สึกอยากจะศึก <laughs> อยากจะศึกษา culture เขา
อ๋อ
แต่ว่ามันมันมันแบบมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเยอะเอาทั้งวงแบบเล่นสดแล้วเป็นเล่นฮิปฮอปแบบผมว่าเก๋
โอเคคำถามต่อไป ถ้าทำเพลงเป็นภาษาอื่น จะเป็นภาษาอะไร สาม สอง หนึ่งครับ
ฮินดู
สเปน
เกาหลี
เดี๋ยวตะกี้มีญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าผมจะไม่ผิด
อ่ะใช่ใช่ผมตอบ
ใช่อ่ะคุณสั่งเดี๋ยวลองตอบหน่อยไหนครับคุณพีแล้วคุณสั่งได้ไหมเอาไปคุณ
อ๋อผมแค่รู้สึกว่าดนดนตรีแบบที่เราทำกันอยู่ผมผมมองภาพเป็นเหมือนเพลงพวก city pop อะไรเงี้ย
อ่า Stay with me
อ่าอะไรอย่างเงี้ยกีตาร์ดึบดึบดึบดนตรีเกาะเสีย sound กลองอะไรแบบที่แบบเราก็ชอบฟังด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าเออถ้าเราแปลงเนื้อให้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็น่าสนใจอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ให้อ่า
ไม่เอา
ไม่เอา เอาไปเถอะ
คำถามต่อไปนะครับผมคำถามที่ สาม สถานที่แปลกๆที่อยากจัดคอนเสิร์ตคือที่ไหน โอเคนะครับ เตรียมตัวนะครับ สาม สอง หนึ่งครับ
ดาว
ตะกี้คุณตะกี้คุณคุณคุณได้ยินเป็นอะไรบ้างไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังไม่ทันจริง
ตะกี้ผมจำได้วันหนึ่งดวงจันทร์
อ่า
คุณพีคุณพีใช่ไหมครับตะกี้ชี้ดวงจันทร์เลย
ใช่ครับ ใช่ เหมือนเป็นแบบสถานที่ที่แบบโอกาสไปเล่นมันยากมากๆเนี่ยครับ
อ่า
เราน่าจะเป็นแบบวงแรกๆอะไร
ก็ไม่น่า
มันก็น่าสนใจ
เท่นะผมว่า
น่าจะตายอยู่
เดี๋ยวลองถามคุณต้นดีกว่าตะกี้คุณต้นตอบว่า
ตอบว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
พี่ทำสัตว์นะอาจจะเห็นคุณเทพใส่แล้วก็เป็น
อควาเรียมใช่ใช่แบบอยากเห็นภาพบงไปเล่นใต้น้ำมันผมว่ามันอาจจะเท่ดีเป็นอควาแมนอะไรเงี้ยครับ
เล่นอยู่ฉลามงับ
แต่ผมว่าอันนี้ดูเป็นไปได้นะ
ถามถามอุปกรณ์ด้วยนะ
ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่สี่คำถามที่สี่แล้วนะครับผม ใครในวงเป็นคนที่จริงจังที่สุด สาม สอง หนึ่งครับ
โฟก
ครับ
เอาละตะกี้ไหนมีผมขอขออย่างนี้นะใครบอกชื่อคุณโฟกนะครับตะกี้ยกมือขึ้น <laughs> ขอคุณซังแล้วกันทำไมบอกคุณโฟกจริงจังที่สุด
โฟกจะมีเป็นบางเวลาที่จริงจังกับไม่จริงจัง
อืม
อ่าแต่เวลาถ้าสมมติจะจริงจังเนี่ยคนนี้จะจริงจังดูจริงจังที่สุดแล้วในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการงานจัดจงจัดแจงอะไรเงี้ยครับกราฟจริงจังคือ
พุ่งปี๊ดเลย
แตะแตะสีแดงแล้วอะไรเงี้ย
มันมีเส้นบางๆเท่านั้น
แต่ถ้าเล่นก็คือเล่นเลยเหมือนกันไหมวันนี้
คือเราแยกไม่ออก
อ่าเล่น เล่นก็เขียวเลยไม่มีตรงกลางครับไม่มีสีเหลืองไม่มี
ไม่มี
เหมือนเหมือนผมว่าจริงจังเพื่อให้เวลาเล่นมันเล่นได้
อ๋อ
อ่าเพราะอยากอยากจัดการอะไรให้มันลงตัวทั้งหมดก่อนหลังจากนั้นพอพอเล่นแล้วพอเมาแล้วก็เลยเมาเลยครับผม
อืม อย่างวันนี้จริงจังเสร็จได้เลย
เต็มที่ครับ
<laughs> โอเคครับผม
ผมเชื่อแล้วผมเชื่อคำคำตอบแบบดูจริงจังมาก
โอเค โอเค จริงจังจริงๆ
แล้วส่วนตัวเขาคิดว่าใครแบบเป็นจริงจังที่สุดในวง
ผมเลือกคุณก้องครับผมเพราะว่า
เอ้ยคนเลือกเยอะเหมือนกันนะครับคนนี้
อ่า ก็คือจริงๆก้องเขาเขาเหมือนเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าวงเนาะเพราะว่าเวลาที่แบบทำเพลงอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนขึ้นโครงหรือเขาอาจจะมีบทบาทในการแบบเรียบเรียงดนตรีตอนเราซ้อมดนตรีอะไรพวกนี้กันคือหลายๆครั้งก็ตัวผมเองก็หลุดหลุดเป็นเป็นคน ก็มีอะไรที่หลุดผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นคุณก้องเสมอที่เขาแบบเหมือนคอยเช็คงานผมอีกทีหนึ่ง
อ
อืมืครับ
ม
เดินมาโบกเลย
จริงจังเกิน เอาละต่อไปมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คือ ใครในวง ที่ขี้แกล้งเพื่อนๆที่สุดแบบโหคนนี้ มันแกล้ง
ตัวปั่นตัวปั่น
ตัวปั่นเพื่อนเลยแบบโหยอะไรมันกวนได้ทั้งวันอะไรขนาดนี้ครับอ่าลองดูนะครับผมสาม สอง หนึ่งครับ
สั่งเทพ
เทพครับ
อ้าว
เอาแหละ
เอาแล้วโดน
เอางี้ดีกว่าผมลองให้คุณต้นพูดดีกว่าทำไมคุณคุณเทพเขาดูกวนๆขนาดนั้น
โดน เออทำไมล่ะคุณต้น
อ๋อเขาคนจีนครับ
ตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่จะเป็นคนที่แบบว่ามีมุกอะไรในหัวตลอดเวลาแล้วจะชอบแบบว่า
พูดไปเรื่อย
ใช่เหรอ
ไปพูดไปเรื่อย แล้วจะชอบพูดอะไรให้มันแบบหลุดสมาธิตลอดเวลาตอนจะซ้อมเนี่ย
เอางี้ผมว่าถ้าคุณผู้ชมทาง Music Arms ได้ดูคลิปนี้จบอ่ะก็อาจจะเป็นที่คุณต้นพูดเหมือนกันนะ
น่าจะเข้าใจผม เออ
ไม่ได้ตั้งใจนะ
เอางี้ แล้วถ้าเขาพูดมาถึงขนาดคุณไม่แก้ตัวกันหน่อยคุณ
อ๋อ
คุณเทพ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ง่ายๆเลยมอบตัวเลย
ง่ายเลย
โอเค
คือบางทีเราก็ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจฮะแบบว่าอืม
โอเค
สีสันเป็นสีสัน
สีสัน
อ่าโอเคครับผมเพื่อนๆน่าจะได้ฟังแบบว่าคำถามที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักพี่ๆวง Vitamin D From The Sun มากขึ้นกันแล้วนะครับให้พี่ๆเนี่ยฝากผลงานก่อนดีกว่านะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมี plan ที่จะทำอะไรในอนาคตหรือว่ามีซิงเกิลล่าสุด เอ็ม วี อะไรต่างๆฝากตรงนี้ได้เลยครับ
ได้เลยครับพวกเราก็ Vitamin D From The Sun นะครับจาก SanamluangMusic นะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะครับล่าสุดเลยนะครับที่ปล่อยออกมาแล้วคือเพลงฝันไปนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับไปรับชมมิวสิกวิดีโอนะครับได้ในช่องทาง YouTube Channel ได้เลยครับ SanamluangMusic นะนะครับ search ไปเลยฝันไปนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็เพลงต่อไปเออโปรเจกต์ต่อไปก็จะเป็นเพลงเร็วนะครับใบใบไว้ว่าเป็นเพลงเร็ว พร้อมเสิร์ฟให้คุณ
อ่าครับผมก็ฝันไปก็มีทางช่องทางสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้ทุกช่องทาง
อ๋อ stream อ๋อลืมบอกไปนะครับสตรีมมิ่งก็มีนะครับ รับชมรับฟังกันให้จุหูได้เลยนะฮะ
อ่า
ทุกแพลตฟอร์มในสตรีมมิ่งนะครับฝันไปนะฮะ
โอเคครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ชาว Music Arm ของเรานะครับช่วยกันนะครับไปกดไลค์นะครับกด Follow ของทางวงไว้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Music Arm ของเราเหมือนเดิม ครั้งหน้านะครับจะเป็นศิลปินคนไหน Music Arm จะพาไปไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและก่อนที่คุณจะปิดคลิปนี้ไปอย่าเพิ่งไปนะครับเราไปฟัง live session จากทางวงกันก่อนเลยครับผม
ก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร ยามหลับตาเธอจะมองเห็นฉันไหม ในความฝันฉันมีตัวเธอข้างกาย ในความฝันเธอมีตัวฉันบ้างไหม เตรียมของขวัญพร้อมจะให้เธอมากมาย และคำหวานที่ได้เรียบเรียงเอาไว้ แต่ความหวังของฉันต้องดับสิ้นไป เพราะความจริงแล้วเธอไม่ได้คิดอะไร โอ้เธอได้ปรากฏกายในทุกเวลาที่จิตใจ ของฉันล่องลอย จะปล่อยใจไปกับรักที่ชื่นชม ในนิทรา จะฝันไปว่าเธอมีใจ และเธอรักฉันเกินใคร แล้วจะไม่มีสิ่งใด ทำให้รักเรามาลายจะฝันไปว่าสักวันหนึ่งเธอกับฉันรักกันไป จวบจนนาทีสุดท้ายหวังว่าคงเป็นไปได้ ไม่ใช่ฝัน
Music Arms.